คุณเคยรอใครบางคนโดยไม่รู้ว่าจะได้เจอเขาอีกไหมคะ การรอคอยที่เต็มไปด้วยความหวังแต่ไม่มีคำตอบ นี่คือเรื่องราวของ Hachiko สุนัขพันธุ์อาคิตะตัวหนึ่ง ที่สอนให้เราถึงพลังของความรักและความซื่อสัตย์ค่ะ ในปี 1924 ดร.ฮิเดซาบุโระ อุเอโนะ อาจารย์มหาวิทยาลัยโตเกียว รับ Hachiko มาเลี้ยงตั้งแต่ยังเป็นลูกสุนัข ทุกเช้า Hachiko จะเดินตามไปส่งเจ้าของที่สถานีรถไฟ shibuya และกลับมารอรับตอนเย็น ความผูกพันของทั้งสองไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสัตว์ แต่มันคือครอบครัวค่ะ แต่แล้ววันหนึ่งในปี 1925 ดร.อูเอโนะไม่ได้กลับมาบ้านอีกต่อไป เขาเสียชีวิตกระทันหันที่มหาวิทยาลัย และวันนั้น Hachiko ยังคงรอ และวันต่อมาก็ยังรอ แม้จะไม่มีใครบอกเขาว่าเจ้าของของเขาไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว 9 ปี 9 เดือนและ 15 วัน Hachiko เดินทางมารอที่สถานีทุกวัน ไม่ว่าฝนจะตกหรือหิมะโปรยปราย เขานั่งรออยู่ตรงนั้นเงียบๆ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง เหมือนกำลังถามทุกคนว่า วันนี้เขาจะกลับมาหาฉันไหม ในปี 1935 Hachiko เสียชีวิตที่จุดเดิมที่เขานั่งรอเจ้าของเป็นครั้งสุดท้าย เรื่องราวของเขาทำให้ทั้งญี่ปุ่นสะเทือนใจ นี่แม่แอนเองค่ะ แม่แอนจะมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้ฟังทุกวัน ยา